Samsung Galaxy F42 5G เผยราคาเริ่มต้นที่ 9,500 บาท มาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 90Hz ชิปเซ็ต Dimensity 700 แบตเตอรี่อึด 5,000 มิลลิแอมป์กล้อง 64 ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ สื่อเกาหลีเผย Samsung Galaxy S21 FE ถูกยกเลิก การเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากชิปเซ็ตขาดแคลนไม่พอต่อการผลิต หลุดสเปคของ Galaxy Tab A8 2021 ครบชุด อาจจะมีราคาที่ถูกลงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ราวๆ 1,000 บาท สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารที่ดีทางไอทีครับ ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนของ Samsung ที่มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว นั่นคือ Samsung Galaxy F42 5G ซึ่งล่าสุดมีข้อมูลเกี่ยวกับสเปคและราคาที่จะถูกวางจำหน่ายเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าตัว Galaxy F42 5G ตามรายงานระบุว่าจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอที่เป็น Infinity V ความละเอียด Full HD Plus ทั้งที่มีค่า refresh rate 90 Hz ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 700 ทำงานร่วมกับ RAM 8 GB และ ROM หน่วยความจำในตัวเครื่อง 128 GB พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์โดยจะรันอยู่บนระบบ Android 11 ตั้งแต่ซื้อเครื่องมาครับ ด้านของการถ่ายภาพตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังจำนวน 3 ตัว แบ่งออกเป็นกล้องเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล Portrait 2 ล้านพิกเซล และส่วนของกล้องเซลฟี่นั้นให้ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลในกล้องหน้า ตามรายงานระบุว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy F42 5G จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อย คือรุ่น RAM 6 GB หน่วยความจำ128 ในราคา 29,999 รูปี หรือประมาณ 9,500 บาท ในขณะที่รุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ128 จะมีราคาอยู่ที่ 22,999 รูปี หรือประมาณ 10,500 บาท แต่เจ้าตัว Galaxy F42 5G นั้นจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ต้องมารอติดตามกันต่อไปในภายหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่าเปิดตัวเนี่ยในช่วงเดือนตุลานี้ ต้นเดือนคงจะได้เห็นการเปิดตัวและเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ Samsung Galaxy S21 FE เป็นอีกสมาร์ทโฟน 1 รุ่นนะครับที่ได้รับความสนใจและกำลังให้การเปิดตัวในหลายๆคนเนี่ยสนใจมากเลยในรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคม แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวังซะแล้วนะครับ เพราะมีรายงานว่า Samsung ได้มีการยกเลิกการเปิดตัว Galaxy S21 FE เป็นที่เรียบร้อย สื่อจากเกาหลีใต้รายงานว่าเมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา ตัวแทน Samsung ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางบริษัทได้ตัดสินใจยกเลิกงาน Unbox เปิดตัว Galaxy S21 FE ที่จะจัดขึ้นกลางเดือนตุลาคมแล้ว เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนที่เกิดขึ้นและยืดเยื้อของตัวชิปเซ็ตทำให้ Snapdragon 888 มีจำนวนจำกัดขณะเดียวกัน สมาร์ทโฟนตัวพับได้อย่าง Galaxy Z Flip 3 ก็ทำยอดขายที่ดีเกินคาดจนผลิตไม่ทัน ทาง Samsung จึงตัดสินใจโฟกัสการผลิตที่ Galaxy Flip 3 เป็นอย่างเดียวก่อนในส่วนนี้ และจะทบทวนเรื่องการเปิดตัว Galaxy S21 FE อีกครั้งหนึ่ง จากข้อมูลล่าสุดนะครับ เชื่อว่าเจ้าตัว Galaxy S21 FE นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.4 นิ้วความละเอียด Full HD Plus ทั้งรองรับค่า refresh rate 120 Hz ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 888 และมีแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ถือว่าสเปคโดยรวมค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่เสียดายถูกเลื่อนการเปิดตัวไปแล้ว น่าเสียดายนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ มาพูดถึงแท็บเล็ตกันบ้าง นั่นคือเจ้าตัว Galaxy Tab A7 10.4 นิ้ว ปี 2020 อันนี้เนี่ยก็คือแท็บรุ่นก่อน ขออภัยถ้าพูดผิดเนาะ ตัวนี้เนี่ยจะมีอายุประมาณ 1 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ ในช่วงเดือนกันยาปีที่แล้ว ประมาณถึงตอนนี้เนี่ย ซัมซุงก็ใกล้จะเปิดตัวทายาทรุ่นใหม่นั่นคือ Galaxy Tab A8 2021 ออกมาสืบทอดอีกหนึ่งรุ่นครับ จากที่ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับ OnLeaks เนี่ยได้มีการปล่อยภาพ render ออกมา พร้อมข้อมูลในเบื้องต้นล่าสุดนะ มีสเปคของตัวแท็บเล็ตรุ่นนี้เนี่ยหลุดออกมาด้วยนะครับ โดยรวมไปแล้วเนี่ยก็ไม่แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ในเรื่องของดีไซน์ จากแหล่งข่าวระบุว่า Galaxy Tab A8 2021 จะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 10.5 นิ้ว ถ้าข้อมูลนี้ถูกต้องนะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Galaxy Tab A8 10.5 2021 โดยจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์เฟรมเครื่องนะครับ แบบขอบตัดในลักษณะเดียวกับ Galaxy Tab S7 และมีการเปลี่ยนสัดส่วนจอนะครับเป็น 15:9 ใน Galaxy Tab A7 2020 จะมีสัดส่วน 16:10 นะครับ ตามสมัยนิยม Galaxy Tab A8 10.5 นิ้ว 2021 จะขับเคลื่อนด้วยชิป Tiger T618 จาก Unisoc มีให้เลือกทั้งรุ่น Wi-Fi แล้วก็ LTE ที่ใช้ซิมได้นะครับ โดยโมเดลตัวท็อปเนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM 4 GB ROM 128 ส่วนอื่นๆที่เหลือนั้นก็คล้ายเดิมครับ ตั้งแต่กล้องในส่วนของกล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 7,040 มิลลิแอมป์ลำโพง 4 ตัว มีระบบเสียง Dolby Atmos แต่มีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องครับ คาดการณ์ว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A8 10.5 นิ้ว 2021 จะมีการเปิดตัวในช่วงวันที่ 21 ตุลาคมปีนี้ โดยในรุ่น RAM 4 GB อาจจะมีราคาอยู่ที่ 1,000 แก้ไข 18,999 รูปี หรือประมาณ 8,690 บาท ถูกลงกว่าตอน Galaxy Tab A7 10.4 นิ้ว 2020 ประมาณ 1,000 บาทครับ ก็ถือว่าข้อมูลโดยรวมค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เป็นแท็บเล็ตราคาประหยัดเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เสียดายที่สัดส่วนของหน้าจอมีการผิดแผกไปจากเดิมเป็น 15.9 นิ้ว ไม่ใช่สัดส่วน 16:10 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวสารที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ช่องเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย